เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย หัวข้อธรรมะที่ จะได้ อธิบายในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องจุดหมายปลายทาง คือในทางพุทธศาสนา ก็มีจุดหมายที่ชัดเจน พุทธเจ้าบอกว่า สิ่งที่ตถาคต ได้บอกสอน ชี้แจงแสดงให้แก่ชาวโลก ได้เข้าถึงความจริง ไม่ได้เพื่อที่จะ รักษา ศีลสมาธิปัญญา เท่านั้น แต่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงของพุทธศาสนาคือความหลุดพ้น ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กรอบ ที่จะประคับประคอง กายใจของเราเนี่ย ไปสู่เป้าหมายคือความหลุดพ้น พุทธเจ้าบอกว่าหลังจาก ตถาคต ปรินิพพานไปแล้ว สิ่งที่จะเป็นศาสดา เป็นที่พึ่ง ของพวกท่านทั้งหลาย ก็คือพระธรรม ที่พระองค์แสดงแล้ว พระวินัย ที่พระองค์บัญญัติไว้แล้ว สิ่งเหล่านี้จะเป็นที่พึ่ง พระธรรมเปรียบเหมือนกับ แสงสว่าง ที่ส่องนำทางชีวิต ทางมันมืดมน มันมองไม่เห็น ก็ด้วยอาศัยแสงสว่างของพระธรรม ส่องนำทางเดิน ให้ชีวิตเราเดินไปไม่หลงทาง สามารถหลีกเลี่ยงจากปัญหาอุปสรรค จากสิ่งกีดขวาง จากภัยอันตราย ขออยู่อย่างเดียวคือเชื่อมั่น ในคำสอนของพระองค์ เชื่อมั่นว่า หนทางที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงได้บอกเอาไว้เนี่ย เป็นหนทางที่ นำเราไปสู่ทางพ้นทุกข์ ทุกคนปรารถนาความสุข ห่างไกลจากความทุกข์ เมื่อเรามีความปรารถนามีความต้องการ หน้าที่ของเราคือเดิน ตามหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านได้แสดงเอาไว้ คือท่านเดินไปแล้วไปเห็นเป้าหมายแล้ว กลับมาบอกสอนให้ชาวโลก เดินตามรอยพระบาทของพระองค์ ว่าทางนี้เท่านั้น ถ้าต้องการพ้นจากความทุกข์ ถามว่าความทุกข์ของชาวโลกมันคืออะไร ตั้งแต่เกิด มาพร้อมกับความทุกข์ พอเกิดมาแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลง ความเสื่อม ความเจ็บป่วย ความสูญเสีย ความพลัดพราก สิ่งเหล่านี้เป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุของความทุกข์ของชาวโลกทั้งหมด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือ ตัดต้นตอของความทุกข์ทั้งหมด เมื่อเรารู้แล้วต้นเหตุสาเหตุของความทุกข์ของชาวโลก ก็คือการเกิด พุทธเจ้าถึงบอกว่าจะทำอย่างไรเนี่ย ถอนต้นไม้ที่มันเป็นพิษ จะลิดกิ่งจะตัดใบ ไม่พอ หน้าที่ของเราคือต้องถอนทั้งรากทั้งโคน คือไม่ให้เขางอกขึ้นมาอีก ก็คือกิเลสนี่แหละ ที่มันปกคลุม จิตใจของชาวโลกทั้งหมด หน้าที่ของเราก็คือถอนกิเลสที่มันปกคลุมกายใจของเราเนี่ย ทุกคนต้องรับผิดชอบกิเลสของตัวเอง พุทธเจ้าบอกว่าอะไรที่จะมาร้ายแรงเท่ากิเลส ที่มันอาศัยใจเราอยู่ มันมีทั้งคุณและโทษ พุทธเจ้าบอกว่าให้รู้เท่าทัน อยู่กับเขา แต่อย่าตกเป็นทาสของเขา ใช้ให้เขา ให้เกิดประโยชน์ เปรียบเหมือนกับ หมอ ใช้พิษถอนพิษ จะเซรุ่มสำหรับถอนพิษงู ที่ร้ายแรงเขาก็ต้องใช้งูพิษเพื่อจะมาถอนพิษ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน อยู่กิเลสก็ต้องใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์ หน้าที่ของทุกคนคือเชื่อฟังพุทธเจ้า ก็ถือว่าพระธรรมคือคำสอนเนี่ย เป็นไฟส่องทางเดินให้เราไม่หลงทาง ไม่ตกหลุมตกบ่อ ไม่เสียเวลาในการ หลง นี่คือพระธรรม ส่วนพระวินัยก็คือเป็นที่พึ่ง พระวินัยมันจะตัวตีกรอบ ให้เรามีระเบียบ กับชีวิตจัดการกับชีวิตของเรา คือคนเราถ้าไม่มีกรอบมีระเบียบจัดการกับชีวิตของเราแล้วเนี่ย ชีวิตเราจะไม่มีเป้าหมาย จะทำอะไรตามใจตัวเองตลอดเวลา เพราะโดยปกติของ ปุถุชนแล้วเนี่ย จิตใจมันยังไม่เข้มแข็ง ยังอ่อนไหว กับกิเลสเข้ามากระทบ ทั้งสิ่งที่เราชอบทั้งสิ่งที่เราไม่ชอบ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ มีพระวินัย คือฝึก พระวินัยที่ฝึกดีแล้วเนี่ย จะนำเราออก จากปัญหา จากความวุ่นวาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือนำเอาพระธรรมคือคำสอน ที่พุทธเจ้าท่านได้แสดงเอาไว้ได้บอกเอาไว้ ได้ชี้แจงเอาไว้ และมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง ตัวตีกรอบ ที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ทาง พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เพราะอยู่ว่าทุกคน อยู่ในการ เวียนว่ายอยู่ใน วัฏฏะ แปลว่าวน สงสารคือการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอยู่ใน การเกิดการตาย ถ้ามีความดีพอก็เวียนว่ายกลับมาเป็นมนุษย์ แต่ถ้าความดีไม่พอนะ ก็ตกไป สู่ที่ต่ำ ไปสู่สัตว์เดรัจฉาน ไปสู่ในภพที่มันไม่เจริญ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ นำพาชีวิตเราเนี่ยห่างไกลจากทุกข์จากปัญหาทั้งหมด ก็คือกิเลสนะที่มันนำพาชีวิตเราเนี่ย นำพาปัญหาต่างๆ เข้ามาสู่กายสู่ใจของเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือเชื่อมั่นคำสอนในทางพุทธศาสนา ไม่ต่างอะไรกับคนป่วยที่เชื่อมั่น ยาของหมอ เมื่อถูกโรคคือกิเลสเนี่ย มันลุมเล้ามันเสียดแทง มันทิ่มแทง หน้าที่ของเราก็คือใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไปจัดการ กิเลส ที่มาปกคลุมกายใจของเรา กิเลสของมนุษย์ก็มีอยู่แค่3อย่าง ก็มีราคะโทสะโมหะ กิเลสในใจของเราเนี่ย ไม่มีใครสามารถนำออก ไปจากจิตใจของเราได้ นอกจากตัวเราเท่านั้น เพราะเราเป็นคนนำเข้าไปเอง เมื่อจะนำออก เจ้าตัวเท่านั้นต้องนำออก พุทธเจ้าไม่สามารถจะนำกิเลสของบุคคลใดออกได้ ทุกคน ต้องนำกิเลสที่อยู่ในจิตใจของเราเนี่ยออกโดยตัวเอง ก็คือขัดเกลา ขัดเกลาให้มันเบาบาง ให้มันห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้น ชีวิตของบุคคลใด เบาบางจากสิ่งไม่ดี ที่ปกคลุมกายปกคลุมใจได้มากเท่าไหร่ ชีวิตก็มีความสุขมากขึ้นเท่านั้น มันเราลดอุณหภูมิของความร้อน ลดอุณหภูมิของความร้อนได้มากเท่าไหร่ ความเย็นก็ปรากฏเกิดขึ้นมากเท่านั้น เราลดความทุกข์ได้มากเท่าไหร่ ความสุขก็ปรากฏเกิดขึ้นมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ ลดสิ่งที่ไม่ดีงามที่มาอยู่ใน จิตใจของเราเนี่ย ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ อย่างน้อย ถ้าไม่ถึงเป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาคือสิ้นกิเลสแล้วเนี่ย ก็ขอให้มีความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง อย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ย จะขาดอะไรก็ขาดได้ แต่อย่าขาดความดี ชีวิตคนเราถ้าขาดความดีเมื่อไหร่ ชีวิตเราไร้ค่าทันที ที่เรามีค่ามีราคา ก็เพราะว่าความดีประดับกายประดับใจเราอยู่ แต่ถ้าความดีของเรามาลดน้อยถอยลงเมื่อไหร่ ชีวิตเราก็ ไร้ค่าไปมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ รักษาความดีเอาไว้ ให้รักษาความดีเหมือนเกลือเนี่ยรักษาความเค็ม รักษาสภาวะ ของความเค็มคือความดีเอาไว้ให้มากที่สุด เท่าที่เราจะมากได้ เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจิตใจของเรา ในครอบครัวของเราในหมู่คณะของเราเนี่ย ถ้ามีความดีมาก ไอ้สิ่งไม่ดีก็ไม่มีโอกาสจะปรากฏเกิดขึ้น แต่ถ้าความดีมันมีน้อย ไอ้สิ่งไม่ดีมันก็เข้าแทรกได้ง่าย เหมือนร่างกายเราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยมันอ่อนแอเท่าไหร่ โอกาสที่โรคแทรกซ้อนจะเข้ามาก็เข้าได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความดี ปกคลุมกายปกคลุมใจเราแล้วเนี่ยอย่าเปิดช่องให้สิ่งไม่ดีงาม มันเข้าอาศัยใจเราอยู่ อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ย รักชีวิต รักสุขเกลียดทุกข์ ปรารถนาให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์แล้ว หน้าที่ของทุกคนคือต้องอยู่ใกล้ชิดความดี ถ้าเรายิ่งใกล้ชิดความดีได้มากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเรารักตัวเองมากเท่านั้น แต่ถ้าเราห่างจากความดี มากเท่าไหร่ ก็เท่ากับเราไม่รักตัวเองมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ย จะเสียอะไรก็เสียไป สิ่งอื่น ไม่มีค่าเท่ากับความดี ในชีวิตเราเนี่ยความดีมีค่าที่สุด ประดับด้วยความดีทั้งกายทั้งใจแล้วชีวิตเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ ทนุถนอมให้ชีวิตเราเนี่ย ปกคลุมไปด้วยความดี ห่างไกลจากสิ่งไม่ดีให้มากเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือดูแลกายดูแลใจของตัวเองเนี่ย ให้มีความสุขกายสบายใจ ห่างจากทุกภัยทั้งหมด ด้วยพระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็น แสงสว่างสองทางเดิน พระวินัยก็คือ เป็นกรอบ ที่จะประคับประคองให้เราเนี่ย ไปสู่แนวทางที่มันพ้นจากทุกข์จากภัยทั้งปวง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือดูแลกายดูแลใจของเราเนี่ย ให้มีความสุข เท่าที่สติปัญญาของเราจะมี สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายให้ทุกท่านที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีงาม คิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร